The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
ตื่นเต้นต้องอวดชาวบ้านหน่อย
น้องแอร์
จ๋าอาจารย์
ขยับมาทางนี้หน่อย
นี่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีคร
คุณผู้ชมค่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ับ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะวันนี้แอนและอาจารย์ธนวัฒน์เนี่ยนะจะพาคุณผู้ชมมาเปิดล็อกธุรกิจกัน
ใช่ อันนี้เป็นธุรกิจใหม่ คือวันนี้จะพาน้องแอร์มาลองดูว่าธุรกิจแบบนี้ก็ยังมีด้วยนะครับ ในประเทศไทยผมคิดว่าน่าจะมีไม่กี่ที่ที่ทำได้นะครับ แต่ธุรกิจที่นี่เนี่ยน้องแอร์อาจจะได้เห็นเฮลิคอปเตอร์
เนี่ยเห็นแวบๆ
นั่นแหละครับ นั่นคือเฮลิคอปเตอร์ครับ ธุรกิจที่นี่เป็นธุรกิจที่พานักท่องเที่ยวขึ้นเฮลิคอปเตอร์ชมวิวทิวทัศน์นะครับ
อาจารย์อย่าบอกนะว่าวันนี้อาจารย์จะพาหนูบินน่ะ
ใช่ วันนี้เราพาเนี่ยแต่ไม่ได้บินนะ
อ้าว
พามาดู
เอาเหรออาจารย์
ใช่ พามาดู
แต่หนูอยากเห็นคนไทยบินได้อ่ะ
เราไม่ใช่ตูนบอดี้สแลม
อ๋อ
นะครับ
โอเคค่ะอาจารย์
นะครับคือวันนี้เป็นธุรกิจหนึ่งที่ผมว่ามันน่าสนใจ เพราะว่ามันเป็นการต่อยอดของธุรกิจของต้นฉบับของรุ่นพ่อรุ่นแม่มา แล้วก็มาเป็นธุรกิจที่ลองเปลี่ยนปรับเปลี่ยนในมุมมองของตัวเอง กลายเป็นว่าเขาสามารถทำธุรกิจนี้ประสบความสำเร็จได้เหมือนกัน
โอ้โหพูดแล้วอยากจะเห็นเจ้าของแล้วอะค่ะ
เดี๋ยวเราเข้าไปพบเจ้าของกันเลยกันดีกว่าครับ
ได้ค่ะตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับเจ้าของบริษัทโซแลเฮลิลักนะคะพี่ปิตินั่นเองค่ะสวัสดีค่
สวัสดีครับ
สวัสดี
ะ
สวัสดีครับ
ครับ
พี่ปิติอันดับแรกนะก่อนที่จะให้อาจารย์เดินดูฮวงจุ้ยให้
ครับผม
แอร์กำลังงงว่าจุดเริ่มต้นของการทำธุรกิจคืออะไรพี่แบบชอบเฮลิคอปเตอร์อยู่แล้วไหมหรือเรียนจบอะไรมาคะพี่
โอเคคุณพ่อชอบครับพอดีตอนนั้นเราไปบินเราไปเที่ยวที่ภูเก็ตเสร็จปุ๊บเราจะไปเช่าฮอเพื่อนั่งเสร็จปุ๊บราคามันแพงมาก
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยแบบรู้สึกโอ้โหไม่ไหวว่ะก็เลยกลับมาปุ๊บก็เลยมาศึกษาดูว่าเอ้ยมีคอปเตอร์ตัวไหนที่เราสามารถซื้อมาได้ปุ๊บแล้วก็มาให้บริการคนไทย
อ๋อ
ซึ่งก็จะเป็นตัวนี้ครับ
ถ้าอย่างนั้นแล้วพอคุณพ่อชอบเริ่มทำเป็นธุรกิจตั้งแต่ตอนนั้นเลยไหมคะ
ใช่ครับ ใช่ครับผมก็ค่อยๆเริ่มทำมาไปเปิดตัวครั้งแรกที่ซินเนอรี่ที่สวนผึ้งครับผม
ค่ะกี่ปีแล้วคะพี่ปิติตั้งแต่ตอนนั้น
โอ้ประมาณ12 ปีแล้วครับ
เป็นธุรกิจแรกไหมพี่ปิติของพี่เอง
ธุรกิจอีกไม่ครับก่อนหน้านี้เราผลิตอะไหล่แอร์ครับเรามีโรงงานอยู่แล้วก็ผลิตถังแก๊สโดนัทที่ติดรถยนต์ช่วงที่ฮิตๆนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
ถ้าอย่างนั้นไออยากรู้ป้ายเนี่ยข้างหลังนี่ค่ะพี่ปิติไม่มีอากงอาม่าไม่มีป้าแม่ผมไม่มีวันนี้อันนี้พี่ปิติเป็นคน
ใจนี้ ครับผม อันนี้คุณพ่อครับ
อ๋อคุณพ่อ
ใช่ครับคุณพ่อเป็นคนเขียนไว้ครับ
อ๋อ
ก็เหมือนเราเริ่มต้นจากติดลบอะครับก็ค่อยๆทำมาทำมาเรื่อยๆไปครับ
ค่ะ
คนจีนเห็นไหม
ค่ะ
ใช่ครับ
คนจีนเขาจะ คิดถึงบรรพบุรุษอย่างเดียว
ครับ
อืม
ถึงมีประเพณีไม่ว่าจะเป็นตรุษจีนเชงเม้งศาสตร์จีนเพื่อให้รำลึกถึงบรรพบุรุษของเรา
ครับ
นะครับครับ
ตี่ลี่ฮวงจุ้ยของบริษัทเป็นยังไงบ้างคะ
ถ้าเราเห็นตั้งแต่เราเดินเข้ามาแล้วเราจะเห็นไหมอาจารย์เคยพูดว่าถ้าเรามีตึกแถว5ห้อง
ค่ะ ค่ะ
เราต้องเปิดธุรกิจทั้ง5ห้องเลย
อืม
เพราะนี่คือตัวทำธุรกิจเราไม่ได้นอนนี่
ค่ะ
เห็นไหมครับเขามีประตูเยอะแยะมากมายเลยคือให้เขาเห็นแต่ว่าถ้าเราปิดมีแต่ป้ายข้างหน้าเราไม่มีใคร
ค่ะ
อืม
เห็นเลยก็เห็นแค่ป้ายชื่ออ่ะบางคนไม่รู้ว่านี่คืออะไร
ค่ะ
ครับผม
โอ้อาจารย์จะใหญ่มากเลยอะไม่รู้จะเดินเริ่มจากตรงไหนอาจารย์แล้วธรณีประตูเป็นยังไงคะอาจารย์
ครับ อันนั้นต้องมีผลแน่นอนอยู่แล้วแต่ว่าพอดีเขาเป็นธุรกิจเครื่องบินเขาต้องมีการเอาเครื่องบินเข้าออกนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยเราสามารถทำได้
ค่ะ
เนินธรณีเนี่ยเราจะให้ทำเป็นเนินหลังเต่า เหมือนลูกระนาดอย่างนั้นน่ะ
ค่ะ
เราก็ยังสามารถเอาตัวเนี้ยเข็นเข้ามาได้
อืม
เพราะปกติแล้วธรณีมันจะเป็นสี่เหลี่ยมถูกไหม5 คูณ
ค่ะ
ครับผม
5 เซนแต่ทั้งนี้มันเป็นเนินนิดนึงขึ้นมาเนี่ยเพื่อหยุดกั้นของธุรกิจที่เข้ามาแล้วเนี่ยให้เก็บไว้สำหรับเราได้แต่ทุกวันนี้กลายเป็นว่าธุรกิจที่ทำมาเข้ามาเยอะ
ค่ะ
ออกเยอะเหมือนกันแต่สิ่งที่ผมบอกแล้วเราต้องไปดูตำแหน่งออฟฟิศเขาว่าที่
ค่ะ
ครับผม
ทำธุรกิจเขาอยู่ตรงไหน
ก่อนที่เราจะไปดูออฟฟิศผู้บริหารนะคะขอแวะมาดูเฮลิคอปเตอร์
ครับ
ยินดีครับ
หน่อย ปกติเนี่ยนั่งได้กี่คนคะพี่ปิติ
นั่งได้สี่ที่นั่งผู้โดยสารครับ
อ่ะแล้วตรงกลางอะคะพี่ปิติ
ตรงกลางสามารถนั่งได้ครับ
อ๋อก็คือ maximum 5 คน
ใช่ครับผมห้าคนนี่คือมีนักบินหนึ่งแล้วก็ผู้โดยสารสี่ครับ
อ๋อก็ maximum อยู่ที่4ผู้โดยสารเนาะพี่ปิติค่ะปกติเส้นทางที่เราเดินทางบินไปไหนได้บ้างคะ
ใช่ครับ เราบินได้ทั่วประเทศไทยเลยครับ แล้วแต่ว่าลูกค้าจะต้องการบินไปไหนแต่ถ้าเป็นทริปที่ลูกค้านิยมมากที่สุดคือทริปบินจังหวัดนนท์ครับผม
เหรอ ค่ะ อ๋อเพราะมันไม่ไกลมากเนาะ
ใช่ครับผมใช้เวลาประมาณ15 ถึง 18 นาทีครับ
ปกติก็คือลูกค้าก็คือบินโฉบแล้วก็กลับเลยอ๋อพาไปดู
ใช่ครับผม ดูวิว
บรรยากาศด้านบนเป็นยังไงบ้างอะอยากถามอีกหนึ่งอย่างพี่ปิติปกติเนี่ยกลุ่มเป้าหมายเราคือใครคะ
ประสบการณ์ใช่ครับ ครับผม เป็นคนทั่วไปเลยครับว่าใครก็สามารถขึ้นได้เพราะราคาเราไม่ได้แพง
คนไทย ค่ะ
บอกว่ามาที่นี่ทุกอย่างจบ
ครับผม
อยากทำอะไรมีหมดอยากซื้ออะไรอยากซ่อมอยากเทสก็ขึ้นไปลองได้เลย
แล้วในเรื่องของนักบินความปลอดภัยเราเป็นใครคะนักบินที่บังคับให้เรา
ครับผม นักบินตอนนี้เรามีสองท่านก็คือมีคนไทยท่านหนึ่งแล้วก็นักบินเยอรมันครับชั่วโมงบินก็3,000
อ๋อ
ชั่วโมงครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นในเรื่องของความปลอดภัยหายห่วง
ใช่ครับ
นี่เอาล่ะอาจารย์คะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวต้องรบกวนอาจารย์ไปดูออฟฟิศด้านในดีกว่าเนาะ
ได้ครับ เชิญครับ
ขออนุญาตบุกนะพี่ปิตินะ
ยินดีเลยครับผมครับ
บุกเลยนะ
บุกค่ะอาจารย์ เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์คะหลังจากที่ได้เดินสำรวจมาหมดแล้วค่ะ
แปลกใจครับ
ค่ะ
แปลกใจมากว่าซึ่งตัวตึกอาคารนี้เป็นตึกที่ทำให้ถูกฮวงจุ้ยได้ถูกต้องมาก ตัวฮวงจุ้ยนะ
อืม ค่ะ
ก็คือเราจะเห็นว่าจากเราเดินเข้ามาแล้วเนี่ย
ค่ะ
ตัวห้องทำงานทั้งหมดอยู่ฝั่งซ้ายทั้งหมด กลายเป็นว่าห้องทำงานที่อยู่ฝั่งซ้ายเนี่ยผู้ชายจะเป็นคนทำสิ่งที่เราเห็นคือโต๊ะทุกโต๊ะหันหน้าออกหน้าตึกทั้งหมดเลย
อืม ค่ะ
แล้วเห็นบอกว่าโต๊ะผู้บริหารนั่งอยู่ตรงนี้ ซึ่งอยู่หลังสุดและซ้ายสุด
ค่ะ ค่ะ
แปลกใจไหมว่าทำไมถึงถูกต้องหมดเลย แล้วเขาแบ่งทุกอย่างอย่างชัดเจนว่าตรงนี้คือห้องผู้บริหารนะ ใครเข้ามาไม่ได้จะมีกระจกของเขาไว้
ค่ะ
ส่วนข้างหน้าก็จะเป็นโซนของพี่ๆน้องๆพนักงานที่นั่งอยู่ ก็คือถามว่าทุกวันนี้คุมทุกคนได้หมดเลย
ค่ะ
ครับผม
พูดและจบตามงานที่เราฝากไว้
ใช่ครับ
นะ ธุรกิจเมื่อกี้เดินไปดูข้างหลังมาให้เรียบร้อย แปลกใจมากเดินเข้าไปกดต่ำลงไปเลยทันที ห้องน้ำกดต่ำอยู่ข้างด้วย ข้างหลังกดพื้นต่ำลงไป อันเนี้ยใช้เป็นตัวแทนธรณีได้เพราะว่าน้ำมันไหลลงไปตรงที่พื้นต่ำลงไปแล้วมันมีพื้นยกขึ้นมาแล้ว
ค่ะ
อืมอืม
กลายเป็นว่ามีธรณีอยู่ประตูหลังทันทีเลย
อื
อืมครับ
ม
เห็นไหมครับ ทุกอย่างที่นี่ผมบอกแล้วว่า เราเห็นทุกจุดในตึกอาคารนี้แล้ว กลายเป็นว่าธุรกิจบอกทำมา7 ปี ไม่มีกราฟถอยหลังนะ
อืม
ครับ
มีแต่กราฟเดินหน้าอย่างเดียวเลย
คือเริ่มมาจาก12ปีแต่ว่าเป็นอีกตึกหนึ่ง
ใช่ครับ ใช่ครับ
ใช่
ค่อยๆเก็บตังค์มาปุ๊บมาสร้างตึกนี้แล้วเฮงขึ้นอีกไหมพี่
ใช่ครับ โอ้เยอะเลยครับ
นี่
เห็นไหมมันผมบอกว่าคนเราเนี่ยเก่งขนาดไหน แต่ถ้าตัวเก็บของเราเนี่ยเก็บไม่ได้ ความสำเร็จก็เกิดขึ้นช้า แต่ถ้าตัวเราเก่งอยู่แล้ว ตัวอาคารสามารถทำให้เราเก็บทรัพย์ทุกอย่างที่เราหามาได้ ความสำเร็จเกิดขึ้นได้ไม่นานครับ
ค่ะ
ทุกอย่างเกิดขึ้นได้ดีมาก
อืม
ผมสรุปให้เลยว่าตัวอาคารนี้ทั้งหมดสามารถหาทรัพย์และจะเป็นกราฟที่ก้าวขึ้นอย่างเดียวเลย คุณสามารถเปลี่ยนแปลงรีโนเวทได้ให้มันไปอยู่ในความที่แบบทันสมัยสวยงามได้ แต่อย่าเปลี่ยนโครงสร้าง
อืม
อืม
บางคนบอกห้องน้ำหันข้างโอ้ยมันดูไม่ดีละเดี๋ยวเปลี่ยนห้องน้ำไปไว้ตำแหน่งอื่นนู่นนั่นนี่ ผิดเลยทันทีทั้งที่จริงๆแล้วเราจะเห็นอีกจุดหนึ่งเมื่อกี้ยังไม่ได้บอกคืออะไรรู้ไหม
ค่ะ ค่ะอันไหนคะ
เห็นไหมห้องน้ำเขาอยู่หลังสุดเลย
ค่ะ
อืม
ก่อนที่จะออกประตูหลังด้วย แสดงว่าน้ำต้องเก็บให้เต็มที่สุดก่อนถึงจะออก กลายเป็นว่าที่นี่การที่จะใช้เงินของเขาแต่ละครั้ง คิดก่อนที่จะใช้ทุกครั้ง
อืม
ก็คือการใช้เงินของเขาการลงทุนของเขาแต่ละครั้งต้องมีประโยชน์ทุกครั้ง
นี่สุดยอดมากๆเลยอ่ะถือว่าอาจารย์ให้เป็นคะแนนหน่อยดีกว่าสำหรับสถานที่อันนี้ค่ะอันนี้เป็นเขาเรียกว่าที่ทำงานหรือว่าที่หาทรัพย์
ครับ
98%
นี่เพิ่มแค่ธรณีด้าน
อืม
ไปเพิ่มธรณีข้างหน้าอย่างเดียว
หน้า
ครับผม
ค่ะ
เพิ่มธรณีข้างหน้าอย่างเดียวทุกอย่างก็จะครบ 100% เลยที่ทำธุรกิจที่นี่ครับ
สุดยอดฟังแล้วชื่นใจเลยอ่ะพี่ปิติค่ะ
ครับผม ครับผม ครับผม
แหมชื่นใจขนาดนี้ให้รางวัลพวกเรายังไงดีนะ
ยินดีครับเดี๋ยวเราไปขึ้นเฮลิคอปเตอร์เที่ยวกัน
<laughs>
ได้ครับก็บอกแล้วนะครับอยากให้แฟนๆรายการเราเนอะได้เห็นมุมมองที่หลายคนอาจจะไม่เคยเห็นอยากให้ทุกคนได้ลองสัมผัสดูว่าในมุมมองการนั่งเฮลิคอปเตอร์จริงๆอ่ะปกติเราจะเห็นในสารคดีเนอะแต่เงี้ยเราลองนั่งเองว่ามันเป็นยังไงกัน
ค่ะ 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 ได้เลยค่ะคุณผู้ชมค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวพักกันสักครู่นะคะแล้วช่วงหน้ามาเปิดประสบการณ์การนั่งเฮลิคอปเตอร์กันค่ะ
ครับผม
ใช่เหรอ พูดจริงปะเนี่ย
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 นะคะ ของรายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยค่ะ ขอถามพี่ปิติหน่อยดีกว่าในเรื่องของ
ยินดีครับ
safety ความปลอดภัยในเรื่องของที่เราจะต้องรู้เกี่ยวกับการขึ้นเฮลิคอปเตอร์
ครับ
ครับผม
เพราะว่านี่เปิดประสบการณ์ใหม่ไม่เคยขึ้นเลยใช่ไหมคะอาจารย์
ครั้งแรกครับ
ยินดีครับผมก็คือเรามาปุ๊บแล้วก็จะให้ลูกค้าไปนั่งที่ห้องปุ๊บแล้วก็จะมีพนักงานบีฟให้ว่าควรทำอะไรมั่งก่อนขึ้นเครื่องแล้วก็เอาอะไรขึ้นไปได้มั่งนะครับ
<laughs> ครั้งแรกครับ
อืม จริง ๆ มันมีข้อห้ามอะไรไหมคะ
ข้อห้ามจะมีแค่ตอนที่เดินปุ๊บอย่าเดินไปหลังเครื่องเท่านั้นนะครับ แล้วก็การใส่กระโปรงแล้วก็การใส่หมวกครับผม
อ๋อ การใส่กระโปรงทำไมคะ
ถ้าสมมติกระโปรงแบบถ้าบานๆมากๆครับแล้วลมมันจะตีครับผม
อ๋อ ก็อาจจะเซ็กซี่ได้แค่นั้น
ก็พอได้อยู่
ไม่ได้มีแบบว่าพัดไปติดใบพัดไม่มีไม่ได้ขนาดนั้น
ครับผม ครับ
อ๋อ แล้วถ้าสมมติมือใหม่มาปุ๊บขึ้นได้เลยใช่ไหมคะ ไม่ต้อง
ก็ไปบีบก่อนปุ๊บแล้วก็สามารถขึ้นได้เลยครับใครก็ขึ้นได้ครับ
มีคนท้องสตรีมีครรภ์ขึ้นได้ไหมคะ
ถ้าสมมติเกิน7 เดือนก็ไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ครับ ครับ
อาจารย์พร้อมไหมคะ
อาจารย์พร้อมอยู่แล้วบอกแล้วว่าเราทุกอย่างเราต้องลอง
ครับ
นี
ธุรกิจ่ใหม่ๆเราต้องลองคือมันเป็นมุมมองที่หลายคนอาจจะยังไม่เคยเห็น
อืม
ผมอยากให้ทุกคนลองอย่างที่เคยพูดหลายๆครั้งนะครับว่า มันมีอีกหลายศาสตร์หลายเรื่องที่เรายังไม่เคยเปิดอ่านของหนังสือนะ
ค่ะ
นี่ก็อาจจะเป็นมุมมองอ้าวทั้งชีวิตเคยขึ้นยังเฮลิคอปเตอร์
ไม่เคยขึ้นเลยค่ะ
เหมือนกันอยู่มาอายุเท่าไหร่กันแล้วใช่ไหมแต่อย่างที่ผมบอกว่าหลายๆอย่างลองเปิดใจดูครับแล้วคุณจะรู้ว่ายังมีอีกหลายอย่างในโลกนี้ที่คุณน่าสัมผัสและน่าลิ้มลอง
ค่ะ ค่ะ ได้เลย ถ้าอย่างนั้น วันนี้แอร์กับอาจารย์ขอฝากเนื้อฝากตัวกับพี่ปิตินะคะ
ยินดีมากๆครับยินดีมากๆครับ
ถ้างั้นเดี๋ยวเราไปบีฟกันนะ
น้องแอร์บอกขอ belt สองฝั่งเลยได้ไหมครับ
ได้เลยครับ
กลัวค่ะ
<laughs> ยินดีครับ
โอเคได้ค่ะ ตื่นเต้น ต้องอวดชาวบ้านหน่อย
น้องแอร์
จ๋าอาจารย์
ขยับมาทางนี้หน่อย
นี่ <laughs> เฮ้ยอาจารย์
และเส้นทางบินของเราในวันนี้ก็จะบินผ่านถนนรัตนาธิเบศร์ผ่านสะพานพระนั่งเกล้า บินเลียบแม่น้ำเจ้าพระยา และพาไปชมความสง่างามขององค์หลวงพ่อโตที่มีความสูงถึง 27 เมตร บินชมวัดเล่งเน่ยยี่2 ชมเจดีย์เอียงในมุมสูงที่เกาะเกร็ด และชมอีกหลายสถานที่ที่จะเปิดประสบการณ์มุมมองใหม่ๆ ที่คุณจะไม่เคยเห็นจากที่ไหนอย่างแน่นอน ส่วนใครที่สนใจอยากจะบินเส้นทางอื่นนอกจากนี้ก็สามารถวางแผนเส้นทางการบินกับทางเฮลิลักได้เลยค่ะ
ครับ น้องแอร์ <laughs> เรา test ไลฟ์สดกันดูนะครับตอนนี้เรากำลังถ่ายรายการกันอยู่นะครับก็เลยอยากให้เห็นบรรยากาศว่า เราอยู่บนเฮลิคอปเตอร์ นะครับ นะนี่คือ ภาพจริงครับภาพแสดงจริง นะครับตอนนี้สดๆนะครับ สดๆตอนนี้เรากำลังถ่ายรายการ นะครับ
เย
เฮลิคอปเตอร์
สนุกมาก
เป็นไงบ้างครับ
ไปดูวัด เน่งลี
เจอวัดเล่งนายี่เจอแม่น้ำเจ้าพระยา แล้วก็อย่างที่บอกอะว่าเราเห็นในมุมมองที่อาจจะ เคยอาจจะเห็นได้ในสารคดีหรืออาจจะเห็นจากโดรนแต่นี่แบบเป็นบรรยากาศที่แบบได้เห็นเองได้สัมผัสเองอะ
อ่า ใช่
แล้วก็เราจะเห็นแบบทั้งโค้งสันมังกรตรงโค้งของ
ค่ะ ท้องมังกร
ท้องมังกรเป็นยังไง
ใช
เห็น่วัดเห็นทุกสิ่งอย่างเลยเป็นมุมมองด้านบนขึ้นมาที่เราบอกว่าหาดูได้ยากนะครับ
อืม ใช่ประสบการณ์ใหม่เนอะอาจารย์เนาะ
ใช่
ตื่นเต้นรู้สึกว่าตื่นตาตื่นใจมันเหมือนแบบว่ามันเหมือนบางทีก็ใกล้มากใกล้หลังคามากอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ จากเป็นเฮลิคอปเตอร์เรานึกว่าเป็นเรือแทบจะวิ่งอยู่หน้าบนน้ำเลย
<laughs> อาจารย์และแอดดี้มาว่าไม่แพงเมื่อกี้อาจารย์ถึงกับพูดบนเครื่องบินเลยบนคอปเตอร์เลยว่าจะเหมาแล้วไปเชียงใหม่ซะหน่อย
ว่า ใช่ใช่ครับเพราะว่าดูแล้วราคาไม่แพงมากตอนนี้เป็นราคาที่เหมือนอาจจะเป็นแบบในสถานการณ์โควิดเนี่ยอยากให้ทุกคนจับต้องได้มั้ง
ใช่ใช่ ใช่ราคาหลักพันนะอาจารย์
ใช่ราคาหลักพันครับ กลายเป็นว่าธุรกิจที่ผมบอกแล้วเห็นไหม การที่คนจะมีเงินซื้อเฮลิคอปเตอร์ได้เนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีทรัพย์สินที่สามารถสร้างขึ้นมาได้เรื่อยๆจริงๆแล้วก็แก้ไม่เยอะนะบ้านหลังนี้ผมถือว่าโดยโครงสร้างแล้ว
ค่ะ
The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ย
จากช่วงที่แล้วอาจารย์และน้องแอร์ได้สำรวจฮวงจุ้ยออฟฟิศ และได้ขึ้นไปชมทัศนียภาพเปิดประสบการณ์มุมมองใหม่ๆในหลากหลายสถานที่พร้อมทั้งวิเคราะห์ฮวงจุ้ยเมืองในมุมสูงและนำภาพบรรยากาศมาฝากพวกเรากันแล้วช่วงนี้มาดูกันซิว่าบ้านที่เป็นตัวเก็บของพี่ปิติจะสามารถเก็บทรัพย์ได้มากน้อยขนาดไหนไปชมกันได้เลยค่ะ
กลับมาอยู่กับเรานะคะกับ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยค่ะคุณผู้ชม เมื่อกี้ต้องบอกว่าพอเราได้ไปนั่งฮอ
เป็นไงบ้างครับ
คือตื่นเต้นนะตอนขึ้นน่ะมีแบบอุ้ยแต่แล้วมันแบบว่าเหมือนเปิดโลกใหม่เลยค่ะพี่ปิติคะต้องบอกว่าเป็นประสบการณ์ครั้งแรกที่ประทับ
ครับผม ครับผม
ใช่ครับ
ใจค่ะ
และการบินเฉียดน้ำนี่นะแบบวิ่งผ่านมาตกใจ
เรารู้สึกว่าไม่รู้ว่าใกล้ของจริงใกล้หรือไม่ใกล้แต่แอร์กับอาจารย์หูยอาจารย์ เราจะถึงน้ำแล้วอย่างเงี้ยใช่ตื่นเต้นมากๆค่ะเหมือนเป็นทัวร์เลยเนาะ
ครับผม ครับ
ทีนี้ค่ะเราได้รู้จักกับธุรกิจของพี่ปิติไปแล้ว
ครับผม
รู้ในเรื่องของที่หาเงินแล้วเดี๋ยวเรามาดูที่เก็บทรัพย์หรือว่าบ้านกันดีกว่าค่ะ
ครับ
ครับผม
เอาละครับพอเราเข้ากลับมาสู่แปลนบ้านเนี่ย
ครับผม
สิ่งที่อาจารย์เห็นเลย
ครับ
ก็คือ ลักษณะของหน้าบ้านหันทางทิศเหนือ
ใช่ครับ
แต่ว่าทิศเหนือเนี่ย เขามีการแก้ไขแล้ว
อืม
เราเจอบ่อปลาคาร์ฟอยู่หน้าบ้านเลย
อื
อืมใช่ครับ
ม
ซึ่งน้ำตัวนี้เป็นน้ำเคลื่อนไหวอย่างที่อาจารย์ต้องการน้ำตัว
ค่ะ
อืม
นี้กำเนิดลมให้เขาทันที
ค่ะ
อืม
พอน้ำกำเนิดลมแล้วเนี่ยทำให้ตัวหน้าบ้านเนี่ยเปลี่ยนทิศจากทิศเหนือเป็นทิศใต้ได้ธุรกิจเข้ามา
อืม
อืม
ได้เรื่อยๆ
ค่ะ
แต่สิ่งที่มันผิดก็คือตำแหน่งของห้องน้ำหันออกหน้าบ้าน
อื
อืม
ม
ถูกไหมประตูเข้ามาห้องน้ำหันออกหน้าบ้าน
ครับผม ครับผม
สิ่งที่ผิดอันที่สองก็คือตีจูเอียะแทนที่จะหันออกหน้าบ้านกลายเป็นหันข้าง
อื
อืมครับ
ม
ตีจูเอียะคนกลับมาวางอยู่ในตำแหน่งที่หันออกหน้าบ้านได้
อืมครับผม
นะครับ กลายเป็นว่าธุรกิจที่ผมบอกแล้วเห็นไหม การที่คนจะมีเงินซื้อเฮลิคอปเตอร์ได้เนี่ย
ค่ะ
จะต้องมีทรัพย์สินที่สามารถสร้างขึ้นมาได้เรื่อยๆเฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่เครื่องละ
ค่ะ
3-4 หมื่นนะ
ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
กลายเป็นว่าห้องน้ำหันออกหน้าบ้านกลายเป็นว่าตัวเขาเองอยู่บ้านหลังนี้ คุณพ่อก็ตามหรือใครก็ตามที่ทำธุรกิจอยู่นี่ชอบซื้อ ชอบสร้าง
อืม
ชอบลงทุน
ค่ะ
อย่างเดียวเลย
อืม
อืม
กลายเป็นว่ามีเท่าไหร่ก็จะเอาไปลงทุนหมดเอาไปซื้อหมดเอาไปสร้างหมดก็เลยกลายเป็นเกิดตึกอาคาร
ค่ะ
อืม
ตึกนี้ขึ้นมา
อื
แต่พอดีตึกอาคารตึกนี้กลายเป็นตึกที่ถูกต้องกลายเป็นว่าตึกตรงนี้กำลังทำเดินในศาสตร์ของฮวงจุ้ยให้คุณสามารถเก็บทรัพย์เพิ่มขึ้นมาได้
ม ค่ะ
อืม
แต่พอดีไอ้ตัวเก็บของคุณคุณไปนอนที่นี่กลายเป็นว่า กลับไปบ้านมีแต่คิดโปรเจกต์อย่างเดียวว่าจะซื้ออะไรดีจะทำอะไรดีจะซื้ออะไรตรงไหนอะไรยังไง
ค่ะ
อืม
นะครับอันนี้จริงๆแล้วผมอยากจะเปลี่ยนให้ห้องน้ำไปหันข้างให้ได้
อืมครับ
นะครับหรือจะต่อตรงนี้ขึ้นมาให้เต็มแล้วก็เปิดประตูหันข้างเพื่อที่จะเข้าห้องน้ำสองห้องนี้เหมือนกัน
ครับผม
อย่างนี้ทำได้
อืม
นะครับแล้วก็พื้นให้กดต่ำลงไป10 เซน
ครับผม
นะครับอันนี้เท่ากับตัวขุมทรัพย์ของเราเปิดแล้วเก็บทรัพย์ได้แล้ว
ค่ะ
อืม
ตอนนี้มีเท่าไหร่อยากซื้ออย่างเดียวเลย
ค่ะ
เอาละครับ
อืม
คราวนี้เราขึ้นมาดูตำแหน่งของห้องนอนกันเท่าที่ผมเห็นห้องนอนตอนนี้กลายเป็นว่าคุณหันหัวนอนไปหน้าบ้าน
ไปรับใช่ครับ
หันหัวนอนไปหน้าบ้านแล้วอยู่ชั้นบนสุดด้วย
ใช่ครับ
ค่ะ
ครับ
เขาเรียกบอกว่าทำทุกอย่างอยู่ที่เขาหมดเลย
อืม
นะครับเป็นประธานยันพะโลงพูดบ่อยนะ
ค่ะ
อืมครับ
คือทุกอย่างต้องตกอยู่ที่เขาแล้วคุณจะเหนื่อย นะครับแล้วก็จะเป็นคนที่บางทีหงุดหงิดง่ายบางทีทำอะไรไม่ได้ดั่งใจตัวเองเนี่ยไม่ได้โกรธคนอื่นนะแต่โกรธตัวเอง
ค่ะ อืม
เพราะว่ามันไม่ได้อย่างที่เราต้องการ นะครับจริงๆแล้วตำแหน่งของผู้ชายเนี่ย เราต้องหันหัวนอนทางซ้ายมืออย่างเดียว
ทางซ้ายครับ
หันหน้าออกหน้าบ้านหัวนอนทางซ้ายมือ
อืม
ถ้าสมมติเราไปเจอเนี่ยอย่างที่เห็นว่าฝั่งตรงข้ามเจอประตูห้องน้ำเข้ามาเนี่ยวิธีการแก้เราคือต้องวางตำแหน่งที่ถูกต้องก่อน
ทางซ้ายครับ อืม
เจออะไรแก้ตรงนั้นจริงๆแล้วตรงนี้เราก็กั้นม่านปิดที่หน้าประตูห้องน้ำได้
อืมครับผม
หรือไม่เราก็กางมุ้งนอนทุกอย่างจะดีขึ้นผมอยากให้คุณย้ายจากตำแหน่งตอนนี้หันหัวนอนไปหน้าบ้าน
ครับผม
ให้กลับมานอนหลังสุดตรงนี้เลย
หัวนอนหันไปทาง
หันทางซ้ายมือแต่ว่าเอาเตียงมาชิดหลังสุดเลยพอเตียงมาชิดหลังสุดกลายเป็นว่าปลายเท้าจะชี้ไปที่หน้าประตูห้องน้ำ
โอเคครับ
ถูกไหม
ครับ
เรากั้นม่านปิดที่หน้าประตูห้องน้ำเลย
อืม
อืมครับผม
เท่ากับว่าประตูห้องน้ำไม่ชนมาที่เราแล้ว
ค่ะ
ครับ
นะครับถ้าแก้อย่างนี้ได้อันนี้คืออำนาจเต็มแล้วจริงๆเราก็แก้ไม่เยอะนะบ้านหลังนี้ผมถือว่าโดยโครงสร้างแล้วดีประสบความสำเร็จดีมากเลยครับ
ค่ะ
ครับผม
มีอะไรสงสัยยังไงไหมคะพี่ปิติ
ไม่มีครับก็จะเอาไปปรับเปลี่ยนดูครับ
เอาล่ะเพราะฉะนั้นใครคนไหนนะคะที่อยากมาเปิดประสบการณ์แบบนี้นะคะคุณผู้ชมคะสามารถแวะมากันได้เลยมีช่องทางการติดต่อไหมคะพี่ปิติ
ติดต่อที่หน้าเพจเราได้เลยครับผมหรือโทร
ค่ะ
025713355 ครับ
นี่เราขึ้นมาให้เลยนะพี่ปิตินะตอนนี้เนี่ยก็ใครคนไหนที่อยาก
ขอบพระคุณครับ
อยากลองนะอยากลองบรรยากาศแบบที่เมื่อกี้กับอาจารย์กับน้องแอร์ขึ้นนะครับ
สอบถาม ค่ะ
ต้องลองมาที่นี่ครับโทรตามนี้เลยครับ
ตอนนี้นะคะถ้าคุณผู้ชมชมรายการของเราอยู่นะคะแอร์อยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยเซลฟี่รูปของตัวเองนะคะถ่ายกับรายการของเราเลยอาจารย์เซลฟี่กับจอโทรทัศน์ถ้าใครคนไหนที่ตอบคำถามได้2ท่านแรกนะคะก็จะได้รับตัวนี้ไปเลยอาจารย์สีทองอ่ะมันแบบ
ใช่ครับ ครับ
มันดูเหนียวซับอ่ะอาจารย์
คือจริงๆแล้วเนี่ยในปีนี้เนี่ยอาจารย์จะพูดว่าบุคคลท่านใดที่ได้เสื้อตี่ลี่ฮวงจุ้ยจะมีสิทธิพิเศษสำหรับกิจกรรมต่างๆนานาที่ทางเรามีคุณสามารถใส่เสื้อตี่ลี่ฮวงจุ้ยมาเข้างานได้เลยคือพูดง่ายๆว่าเป็นเหมือนเป็นใบผ่านทางทุกๆงานเลย
นี่
สำหรับตี่ลี่ฮวงจุ้ยแล้วก็ The Unlock ครับคำถามวันนี้อยากจะถามว่าธรณีหลังบ้านลักษณะที่มันมีแอ่งต่ำลงไป
ค่ะ
แล้วยกขึ้นมาอันนี้ใช้เปรียบเทียบใช้แทนธรณีได้หรือเปล่า
อย่าลืมนะคะถ้ารู้คำตอบแล้วค่ะก็อย่าลืมส่งมาได้นะคะที่แฟนเพจของเรานะคะ
ครับ
ตี่ลี่ฮวงจุ้ยศาสตร์ที่ช่วยพลิกชีวิตคุณนั่นเองค่ะสองผู้โชคดีก็จะได้รับเสื้อจากเราไปเลยค่ะ เอาล่ะวันนี้ต้องบอกว่าขอบคุณพี่ปิติมากๆเลยนะคะที่เปิดบริษัทนะให้เราสองคนนะคะได้เข้ามา
ยินดีมากๆครับครับผม ยินดีมากๆครับ
ได้ค่ะพี่ปิติวันนี้เราสองคนต้องขอขอบคุณมากๆนะคะ
ขอบคุณนะครับขอบคุณครับ
กลับมาเจอกับพวกเราได้ใหม่นะคะในรายการ The Unlock เปิดธุรกิจเปลี่ยนชีวิตด้วยตี่ลี่ฮวงจุ้ยนะคะทุกคืนวันอังคารแบบนี้ค่ะเวลา 4 ทุ่มครึ่งนะคะทางช่องอมรินทร์ทีวี HD 34 วันนี้พวกเรา3คนลาไปก่อนแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อาจารย์เปิดให้อ่ะ
แหมถ้าไม่มีบันไดนี่หนูตายเลยนะปกติคนอื่นเขาก็ต้องใช้ใช่ไหม
โตสูงอยู่แล้วนี่
ใช่ครับ
เขาใช้อยู่แล้วค่ะ
อ๋อ นี่เขาสั่งทำมาเฉพาะน้องแอร์เลยนะ
ไม่ใช่
ปิดแล้วนะเชิญบ๊ายบาย เราว่าแล้วเมื่อกี้ทำไมตอนที่เราขึ้นทำไมร้อน
ทำไมคะ
ก็มีเฉพาะรูอากาศเฉพาะอาจารย์คนเดียว
<laughs> ใช่ส่องไงอาจารย์จะได้เห็นใบพัดไง
พระอาทิตย์อยู่คนเดียวเลย ตำแหน่งสองห้องห้องข้างหลังใครเป็นคนนั่งครับ ห้องผมครับผม โอ้เยี่ยมเลย เดินไปเดินไปขึ้นไป เอา ตัวนี้ออกไปแล้วก็นั่งตัวนี้อ๋อ นั่งตัวนี้แล้วถ้าผมก็ไปข้างหลังตัวนี้ถือเป็นโต๊ะที่นั่งฝั่งมังกรจริงๆแล้วแต่ตำแหน่งนั่งถูกหมดเลย
เดี๋ยวให้อาจารย์ไปดีกว่าอีกหนึ่งธุรกิจที่อาจารย์ควรจะไปกระโดดร่ม
ใช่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 